ศรีพระรามจันทิรา การละครั้งหนึ่งทอสอนถาผู้อยู่ในราชวงศ์สุริยะอันโด่งดังปกครองอาณาจักรโกศลทางตอนเหนือของรัฐภารตะขันธ์อโยธยาเป็นมหานครริมฝั่งแม่น้ำสอนยุเป็นเมืองหลวงของรัฐโกศล ถนนราชาของอโยธยาเรียกว่าโดทอทาบีบีมีถนนสายเล็กๆมากมายทั้งสองฝั่งของถนนสายหลักถนนก็เย็นสบายด้วยร่มเงาของไม้ผลขนาดใหญ่ข้างถนนถนนทุกสายได้รับการดูแลให้สะอาดโดยการพรมน้ำทุกวันมีร้านค้าตามถนนที่ขายธัญพืชดาวาสาของประดับตกแต่งและเครื่องประดับล้ำค่าระหว่างนั้นก็มีบ้านหลายชั้นเรียงกันเป็นแถวดอกไม้หลากสีสันเบ่งบานท่ามกลางใบไม้สีเขียวในสวนที่สวยงาม เพื่อดับความกระหายของผู้สัญจรไปมามีน้ำพุดื่มซึ่งมีน้ำหวานกว่านมอ้อยเป็นเรื่องปกติที่จะเห็นชายและหญิงแต่งตัวสะอาดเรียบร้อยและแต่งตัวดีเดินไปมา กำแพงสูงของป้อมปราการอันยิ่งใหญ่สามารถมองเห็นได้ในระยะไกลมีการสาธิตศิลปะการต่อสู้บนแท่นขนาดใหญ่หน้าป้อมปราการที่นั่นทหารที่ภาคภูมิใจเดินเคียงข้างช้างและม้าขณะผ่านไปตามถนนบางสายก็ได้ยินเสียงมีทูอันไพเราะของวีนาเสียงงมริทังคอนักร้องประสานเสียงและเสียงร้องของเพรีพืชผลเช่นข้าวข้าวสาลีและมันเทศปลูกในทุ่งนอกเมืองวัวสองสามตัวกินหญ้าอโยธยาเป็นเมืองสัตทิวิตเจริญรุ่งเรืองประชาชนมีความสุขนักวิชาการผู้รอบรู้มั่งคั่งและเจริญรุ่งเรืองพร้อมด้วยอูฐและลา แม้จะมีความสุขในเมืองอโยธยาแต่ความสุขในพระราชวังสุริยวังสาก็ถูกทำลายลงไม่มีรอยยิ้มบนใบหน้าของใครเลยเพราะกษัตริย์ดาดรอธมีพระมเหสีสามองค์คือเกาเซายะไกเกยีและสุมิตราแต่ไม่มีบุตรสักองค์เดียวดาดรถกังวลว่าใครจะเป็นผู้นำอาณาจักรโกศลอันโด่งดังซึ่งพระองค์ทรงปกครองภายหลังพระองค์เมื่อคุรุขอคำแนะนำจากผู้เฒ่าท่านแนะนำว่าถ้าท่านแสดงมหายาคอที่เรียกว่าอัศวเมธาตามประเพณีโบราณท่านจะได้รับพรให้มีบุตรชายพระศาสดาชื่อสอมันตราซึ่งสนิทสนมกับทศรถามากให้คำแนะนำเพิ่มเติมว่า ขณะแสดงอาสวเมธควรเชิญปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ชื่อฤาษีสรินทริชิเวบีฮันดากาพ่อของริชีแอสริงกาเลี้ยงริชีแอสริงกาบนตักของธรรมชาติในป่าที่ไม่มีมนุษย์สัมผัสกันฤาษีสริงคะในสภาวะสมาธิได้เป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติพร้อมด้วยสัตว์ป่าสัตว์นกต้นไม้ต้นไม้ดินท้องฟ้าพระอาทิตย์พระจันทร์ดวงดาวและกลายเป็นธรรมชาตินั่นเองเขาไม่ได้ตระหนักถึงพลังอันยิ่งใหญ่ที่ธรรมชาติมอบให้เขา แต่บางคนก็รู้เกี่ยวกับอำนาจอันยิ่งใหญ่ของฤาษีสริงคะหากนำฤาษีสริงกลับไปยังพื้นที่แห้งแล้งที่นั่นฝนตกเหมือนโด พื้นรอก็เย็นที่ดินแห้งแล้งได้รับการชลประทานชายฝั่งทะเลสาบถูกน้ำท่วมลำธารแห้งก็ไหลเขายังใจกว้างมากขึ้นและให้ทุกสิ่งที่เขาต้องให้แต่มีเพียงฤาษีริงกะเท่านั้นที่ไม่รู้ว่าเขาคือสาเหตุขององค์การเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้ไร้เดียงสามาก กษัตริย์แดชาราธะทรงเรียกฤาษีสอรินทะด้วยความเคารพและทรงแสดงอัศวเมธยกะต่อหน้าพระองค์ ดังที่รัฐมนตรีสุมันตรากล่าวไว้ งานทุกอย่างประสบผลสำเร็จมารดาทั้งสามคนกำลังตั้งครรภ์ลูกชายที่สวยงามสี่คนได้รับการเลี้ยงดู เกาสไลเกิดที่รามานุไคเกยีสุมิตรามีพระลักษมนาและสอตรุขัน และไม่เพียงแต่กษัตริย์เท่านั้น แต่คนทั้งภูมิภาคก็เฉลิมฉลองโกศลด้วย น้ำพุแห่งความสุขปรากฏขึ้นทุกมุมของพระราชวัง และพระรามก็กลายเป็นที่มองเห็นสำหรับทุกคน ทุกคนอยากจะอุ้มมันขึ้นมาและกอดมันทั้งกลางวันและกลางคืน ชื่อเด็กคือพระราม พระราม หมายถึงผู้ให้ความบันเทิงและสร้างความขบขันแก่ทุกคน สีพระรามจันทิราสอง